วันนี้ผมจะทำเป็นส่วนก้อยขมนะครับ เริ่มจากซอยหอมแดงนะฮะ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ต้นหอมครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเนื้อวัวนะฮะ เนื้อวัวนี่ผมแช่แข็งเนื้อไว้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะฮะ พยาธิอาจจะตายมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมซื้อเนื้อที่มันแพงนิดนึงฮะ เกรดของเมืองนอกนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ใส่เนื้อลงไปตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ ผมใส่ผักชีฝรั่งก่อนเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ เพื่อดับ กลิ่นคาวของเนื้อได้บางส่วนนะฮะ ผักชีฝรั่ง ผสมให้ทั่วกันนะฮะ นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของดีนะฮะ ผมใช้เป็นดีขวดนะครับ ใช้เป็นดีของน้องพรนะฮะ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะฮะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ อย่าใส่เยอะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ของก้อยขมนะฮะ ก็คือ ในส่วนของผงชูรสนะครับ ใส่ไปเลยครับ ก้อยขมเนี่ยเขาจะไม่ใส่ในส่วนของ มะนาวนะครับ ห้ามใส่มะนาวฮะ รสชาติจะเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะ อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของก้อยมะนาวนะฮะ อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่เลือดนะครับ เพราะว่า เลือดเนี่ยมันอาจจะทำให้ท้องเสียได้นะฮะ เพราะว่ามันบางทีมันอาจจะสกปรกนะครับ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จใช่ไหมฮะ ตามด้วยพริกป่นเลยครับ ใครกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจเลยนะครับ วันนี้ผมจะไป สังสรรค์ ที่บ้านสวนครับ บ้านเพื่อนนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จก็ตามด้วย ต้นหอมผักชีนะฮะ ในส่วนที่เหลือนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ ค่อยใส่ข้าวคั่วตอนหลังนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นในส่วนของข้าวคั่วเนี่ยจะดูดพวกน้ำต่างๆนะฮะ จะทำให้รสชาติ drop ลงนะฮะ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ผสมให้เข้ากันเป็นอันเสร็จนะฮะ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยฮะ ทานกับเบียร์เย็นๆนะครับ หรือว่าเหล้าก็ได้ครับ เป็นยาฆ่าเชื้อนะฮะ ตักเสิร์ฟใส่จานครับ ทานแล้วอย่าลืมยาถ่ายพยาธินะครับ ขอบคุณครับ